ด้วยรักถักทอ สายใยมุทิตา คุณครูรัก นาไชยเงิน ไม่มีงานเลี้ยงใด ไม่มีวันเลิกรา มีพบก็ต้องมีจาก มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีวันสิ้นสุด ชีวิตการทำงานก็เช่นกัน ต้องมีสักวันที่วันเกษียณเวียนมาถึง กันยายน พุทธศักราช 2563 จากวันแห่งวันเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายที่จากลา คืนวันที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจการช่วยสร้าง ประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสรรสร้าง จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่จะยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ชาวสามขาสว่างวิทย์ ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง คำว่าประสบความสำเร็จจะมาพร้อมกับความภาคภูมิใจไม่ได้ หากขาดกำลังสำคัญที่คอยสนับสนุน ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน เราขอขอบพระคุณที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจเราตลอดไป
สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอ ธรรมะที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทางสายกลางเพื่อความดับทุกข์ของทุกท่านนะครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดิน ก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน